พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ศิลปะ สาระดนตรี
มาดูการวิเคราะห์เพลงและหลักการฟังเพลงกันนะครับ การวิเคราะห์เพลง เพลงหมายถึง สำเนียงขับร้อง ทำนองดนตรีที่สร้างสรรค์ขึ้น โดยมีเนื้อเพลง จังหวะ ทำนอง การสัมผัสคำ และการใช้ถ้อยคำตามหลักดนตรีเป็นส่วนประกอบของเพลง ทำให้บทเพลงมีความไพเราะนะครับ การวิเคราะห์เพลงแต่ละเพลงนั้น ผู้ฟังเพลงหรือผู้ที่จะวิเคราะห์เพลงต้องเข้าใจองค์ประกอบของบทเพลง เพื่อที่จะทำความเข้าใจและวิเคราะห์บทเพลงนั้นได้ถูกต้อง หนึ่ง เนื้อหาของบทเพลง เพลงแต่ละเพลงจะมีเนื้อหาและความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถบ่งบอกความรู้สึกและอารมณ์ของเพลงนั้นให้ผู้ฟังได้เข้าใจและซาบซึ้งไปกับบทเพลง เนื้อหาของบทเพลงจะมีความหมายหรือมีลักษณะเช่นไร ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลง ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ชื่อเพลงใกล้รุ่ง เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับความหวัง ความสดชื่นของวันใหม่เพลงเขมรไซโยก เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับการบรรยายธรรมชาติที่สวยงาม เพลงลาวดวงเดือน เนื้อหาของเพลงเกี่ยวกับความคิดถึงคนรัก สอง องค์ประกอบในเพลง บทเพลงมีองค์ประกอบที่สำคัญดังนี้นะครับ จังหวะ จังหวะ คือ สิ่งที่ใช้กำหนดควบคุมความช้าเร็วของบทเพลง บทเพลงแต่ละบทเพลงจะมีจังหวะช้าหรือเร็วนั้น ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลง นอกจากจังหวะจะควบคุมความช้าเร็วของเพลงแล้ว ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เพลงมีความไพเราะ ซึ่งช่วยให้ผู้ฟังเพลงเข้าใจว่าบทเพลงนั้นมีจังหวะเป็นอย่างไร เช่น เพลงที่เศร้าโหยหวน มีจังหวะช้า เพลงที่สนุกสนานตื่นเต้นจะมีจังหวะเร็วนะครับ ทำนองทำนอง คือ เสียงสูงต่ำ ดังเบา สั้นยาว ประกอบกับการเรียงให้มีความต่อเนื่องสัมพันธ์กัน และเป็นองค์ประกอบที่ง่ายที่สุด ต่อการจดจำว่า เพลงแต่ละเพลงนั้นเป็นอย่างไร ซึ่งทำนองเพลงจะเป็นไปในลักษณะใด ขึ้นอยู่กับผู้ประพันธ์เพลงนะครับ การประสานเสียง การประสานเสียงเกิดจากผู้ขับร้องร้องไปพร้อมกับการบรรเลงดนตรี ให้มีระดับเสียงเดียวกัน เสียงร้องและเสียงของดนตรีนั้นจะต้องดังไปพร้อมๆกัน ซึ่งการประสานเสียงเป็นสิ่งที่บอกถึงความเหมาะสมกลมกลืนของเพลง ว่าใช้เสียงเป็นอย่างไร การบรรเลงจังหวะทำนองเหมาะสมกันหรือไม่ คุณภาพเสียงในเพลง คุณภาพเสียงคือลักษณะที่ดีของเสียงที่ใช้ในบทเพลง แบ่งออกเป็นสองลักษณะดังนี้นะครับ หนึ่ง คุณภาพเสียงร้อง ผู้ขับร้องจะต้องมีลักษณะน้ำเสียงที่ดี เหมาะสมกับเนื้อเพลง จังหวะ ทำนองของเพลง และมีความเหมาะสมกลมกลืนกับการบรรเลงดนตรีด้วยนะครับ สอง คุณภาพเสียงดนตรี ดนตรีที่บรรเลงประกอบเพลง จะต้องมีเสียงที่ไพเราะ บรรเลงตามจังหวะ และทำนองของบทเพลงได้ถูกต้อง และสอดคล้องกับเสียงของผู้ขับร้องได้ดี คุณภาพเสียงสองลักษณะนี้จะส่งผลให้เพลง มีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับ